สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยสำรวจเนื้อหาที่เราสนใจกันเป็นพิเศษนะคะ เคยลองสังเกตตัวเองกันไหมคะว่า ในคืนที่แบบตลาดหุ้นผันผวนแรงๆ หรือวันที่พอร์ตเราแดงๆเลยเนี่ย ช่วงเวลาสุดท้ายก่อนหลับตาเราทำอะไรอยู่
อ่า ครับ น่าคิดนะครับ
ใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะแบบเปิดแอปดูกราฟราคา เลื่อนฟีดข่าวลงทุนในโซเชียล หรือไม่ก็เช็คพอร์ตซ้ำๆวนไป
เป็นภาพที่คุ้นเคยมากเลยครับสำหรับนักลงทุนหลาย ๆ คน ซึ่งการคุยกันวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ความเชื่อมโยงที่อาจจะไม่ค่อยมีใครนึกถึงเท่าไหร่ ระหว่างเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างกิจวัตรก่อนนอน สุขภาพอารมณ์ของเรา แล้วก็เอ่อผลกระทบต่อพอร์ตการลงทุนระยะยาว
ใช่ค่ะ เป้าหมายคืออยากชวนทำความเข้าใจว่าแค่ปรับพฤติกรรมเล็กน้อยก่อนนอนเนี่ย มันจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าเกราะป้องกันทางความคิดได้ยังไง แล้วมันจะส่งผลต่อการตัดสินใจลงทุนของเราได้ยังไงบ้าง โดยเราจะอิงมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมศาสตร์ จิตวิทยาจากข้อมูลที่เราหามานะคะ
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่แก่นคิดสำคัญที่เราอยากจะเน้นกันนะครับว่าเอ่อการลงทุนที่ดีเนี่ยบางทีมันได้ไม่ได้เริ่มที่หน้าจอซื้อขายเสมอไปนะ แต่มันเริ่มจากพื้นฐานเลยคือสุขภาพกายใจที่ดี
อืม แล้วช่วงก่อนนอนนี่แหละคะ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมาก ๆ อย่างไม่น่าเชื่อ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย ทำไมแค่ช่วงก่อนนอนเองคะ ถึงส่งผลต่อการลงทุนได้ขนาดนั้น มันดูเป็นเวลาสั้นๆ ก่อนพักผ่อนเองนะ
เพราะว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยมันคือเอ่อสนามรบในใจที่สำคัญมากเลยครับ เป็นการต่อสู้กันระหว่างความกลัวกับเหตุผล
ความกลัวกับเหตุผล
ใช่ครับ การที่เราหยิบมือถือมาดูกราฟแดง ๆ ตอนดึก ๆ เนี่ย เหมือนเราเปิดศึกในสมองเราเลย
โห ฟังดูเข้มข้นนะครับ การต่อสู้ระหว่างความกลัวกับเหตุผล พอจะขยายความได้ไหมครับว่าศึกนี้มันทำงานยังไงในสมองเรา
ต้องอ้างอิงแนวคิดของ Daniel Kahneman เลยครับ นักจิตวิทยาเจ้าของรางวัลโนเบล คนเขียน Thinking Fast and Slow แนวคิดนี้เอ่อทรงพลังมากนะคะ เขาอธิบายว่าสมองเรามีระบบทำงานหลักๆ สอง ระบบ อ๋อ ที่เรียกว่า System หนึ่ง กับ System สอง นั่นเองใช่ไหมคะ เข้าใจว่าหลายคนคงเคยได้ยินมาบ้าง
ใช่ครับ สรุปง่ายๆนะ System หนึ่ง คือระบบคิดเร็ว อัตโนมัติ ใช้สัญชาตญาณ อารมณ์เป็นหลัก มันคือส่วนที่มักจะเสียงดังสุดเวลาเรากลัวๆ เช่น เห็นกราฟตกปุ๊บ อาจจะคิดแวบมาเลย ขายหนีก่อน
ส่วน System สอง ก็ตรงข้ามเลย คือคิดช้าลง ใช้เหตุผล วิเคราะห์
ถูกต้องครับ System ทู คือคิดช้า ต้องใช้ความพยายาม ใช้เหตุผล วิเคราะห์ข้อมูล มันคือส่วนที่จะแบบตั้งคำถามว่า เดี๋ยวก่อน ลงเพราะอะไร พื้นฐานเปลี่ยนไหม แผนระยะยาวเราคืออะไร ช่วยให้เรายับยั้งชั่งใจได้
เห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ ทีนี้ปัญหาคืออะไรคะที่ทำให้ช่วงกลางคืนมันเป็นช่วงที่เอ่อเปราะบางเป็นพิเศษสำหรับนักลงทุน
ปัญหาก็คือ พอถึงกลางคืนเนี่ย โดยเฉพาะหลังเราใช้สมองมาทั้งวัน ร่างกายสมองมันล้าครับทำให้ System ทู ที่ต้องใช้พลังงานใช้สมาธิเนี่ย มันทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือบางทีแทบไม่ทำงานเลย
อืม
แต่กลับกัน System หนึ่ง ที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ ความกลัวเนี่ย มันยังตื่นตัวดีอยู่
เหมือนเกราะเหตุผลเราอ่อนแรงลง แต่อารมณ์ความกลัวยังตื่นอยู่ รอรับข้อมูลมากระตุ้น
ตรงประเด็นเลยครับ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ ช่วงที่ System ทู on air แต่ System หนึ่ง ตื่นตัวเนี่ย ถ้าเราดันไปป้อนข้อมูลที่กระตุ้นอารมณ์ลบๆ เข้าไป เช่น กราฟแดงจ๋า ข่าวร้ายเศรษฐกิจ มันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็เหมือนเติมเชื้อไฟให้ System วันที่กำลังทำงานเต็มที่เลยสิคะ ทั้งๆที่เหตุผลเราอ่อนแอสุด
แม่นเลยครับ มันคือการฝึกให้ System หนึ่ง ทำงานหนักขึ้นโดยไม่รู้ตัวเลย เป็นการ train สมองให้ตอบสนองต่อความผันผวนด้วยความกลัว ความกังวล ผลกระทบตรงๆเลย อย่างแรกคือ คุณภาพการนอนแย่ลง อาจจะนอนไม่หลับ กระสับกระส่ายหรือฝันร้ายเรื่องพอร์ต
ๆ พอนอนไม่ดีตื่นเช้ามา มันก็ส่งผลเสียวอนไปถึงการตัดสินใจลงทุนวันนั้นเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ผลกระทบต่อเนื่องคือ ตื่นมาก็เพลีย ไม่สดชื่น สมองไม่ปลอดโปร่ง พอร่างกายสมองล้า เราก็มีแนวโน้มจะตัดสินใจโดยพึ่ง System หนึ่ง ที่ใช้อารมณ์นำมากกว่าจะใช้ System ทู คิดวิเคราะห์ดี
อืม
ๆ มันเลยกลายเป็นวงจรที่ส่งผลเสียซ้ำๆครับ คือเช็คพอร์ตก่อนนอน กังวล นอนไม่ดี ตื่นมาเพลีย ตัดสินใจด้วยอารมณ์ อาจจะ panic sell หรือ FOMO buy วนกลับไปเช็คพอร์ตอีก
ฟังดูเป็นวงจรอุบาทว์จริง ๆ ค่ะ ทั้งต่อสุขภาพการเงินสุขภาพจิตเลย เริ่มจากแค่พฤติกรรมเล็ก ๆ ก่อนนอนเองนะ แล้วเราจะทำลายวงจรนี้ หรือสร้างสิ่งที่เรียกว่าความมั่นคงทางอารมณ์ก่อนนอน เพื่อให้หลุดจากวังวนนี้ได้ยังไงบ้างคะ
นี่คือคำถามสำคัญเลยครับ มีแนวคิดที่น่าสนใจจากข้อมูลที่เราดูมานะ เขาบอกว่าความสำเร็จในการลงทุนระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นกับ ไอ คิว หรือความฉลาดอย่างเดียว แต่ความมั่นคงทางอารมณ์ หรือความสามารถในการคุมอารมณ์ตัวเองเนี่ยอาจจะสำคัญกว่า
หมายความว่าคนที่จัดการกับความกลัว ความโลภหรืออารมณ์ที่มันสวิงสวิงได้ดีกว่า มีแนวโน้มจะลงทุนสำเร็จระยะยาวมากกว่า แม้ ไอ คิว อาจจะไม่เท่าอีกคน
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ เพราะการลงทุนที่ดีมันต้องอาศัยความอดทน การยึดมั่นในหลักการ และก็ไม่หวั่นไหวไปกับเรื่องระยะสั้นๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องใช้ความมั่นคงทางอารมณ์เป็นฐาน วิธีหนึ่งที่จะสร้างสิ่งนี้ แล้วก็ทำลายวงจรที่ว่า ก็คือการแทนที่นิสัยเดิม ด้วยนิสัยใหม่ที่ดีกว่า
แทนที่นิสัยดูกราฟ เช็คข่าวไถฟีดเรื่องลงทุนก่อนนอน
ใช่ครับ แทนที่ด้วยกิจกรรมที่ช่วยบำรุง System ทู หรือระบบคิดเหตุผลของเราให้แข็งแรงขึ้น ซึ่งหนึ่งในคำตอบที่เอ่อเรียบง่าย แต่ทรงพลังมากจากหลาย ๆ แหล่งก็คือการอ่านครับ
การอ่าน แต่ก็มีข้อควรระวังใช่ไหมคะ ไม่ใช่อ่านอะไรก็ได้ โดยเฉพาะก่อนนอน
ถูกต้องครับ ไม่ใช่ไปอ่านข่าวหุ้นรายวัน บทวิเคราะห์ราคาเรียลไทม์หรือกระทู้ในเว็บบอร์ด ที่อาจจะยิ่งไปกระตุ้นความกังวล หรือ System One ให้ทำงานหนักขึ้นอีก
อ๋อค่ะ
แต่เป็นการอ่านหนังสือครับ โดยเฉพาะหนังสือที่เน้นปรัชญาการลงทุน จิตวิทยาการลงทุน หรือชีวประวัตินักลงทุนเก่งๆ ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้ว
น่าสนใจค่ะ แล้วทำไมการอ่านหนังสือประเภทนี้ถึงช่วยได้คะมันต่างจากการอ่านข่าวรายวันยังไง
ต้องย้อนไปที่แนวคิดจาก Atomic Habits ของ James Clear ที่อธิบายเรื่องนิสัยนะครับ เขาชี้ว่านิสัยไม่ดีหลาย ๆ อย่าง มันมักจะให้รางวัลระยะสั้นที่เย้ายวนใจ เช่น การดูกราฟหุ้น มันให้ความรู้สึกเหมือนเราได้ควบคุม หรือรับรู้สถานการณ์ล่าสุด ทั้งที่จริง ๆ เราคุมราคาตลาดไม่ได้เลย
เป็นความรู้สึกว่าได้ control ทั้งที่จริง ๆ เป็นแค่ภาพลวงตาให้รู้สึกดีแป๊บเดียวนะคะ
ใช่ครับ มันตอบสนองความอยากรู้ ความกังวลสั้น ๆ แต่ไม่ได้ช่วยให้ตัดสินใจระยะยาวดีขึ้น สิ่งที่เจมส์เคลียร์แนะนำคือ ออกแบบสิ่งแวดล้อมของเราใหม่ เพื่อลดแรงจูงใจในการทำนิสัยที่ไม่ต้องการ และส่งเสริมนิสัยใหม่ที่เราอยากสร้าง ในกรณีนี้คือแทนที่การดูกราฟ ซึ่งเหมือนอาหารของ System หนึ่ง ที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ ด้วยการอ่านหนังสือประเภทที่เราว่ามา ซึ่งเปรียบเหมือนการให้อาหารบำรุง System สอง ที่ใช้เหตุผลนะครับ
การอ่านหนังสือลงทุนหรือชีวประวัติมันช่วยบำรุง System ทู ได้ยังไงคะ ฝึกการคิดเชิงเหตุผลยังไง
เพราะในเนื้อหาในหนังสือพวกนี้มันมักจะพาเราไปสำรวจหลักการลงทุนระยะยาว การมองภาพใหญ่เศรษฐกิจ การเข้าใจโมเดลธุรกิจลึกๆ หรือการเรียนรู้จากประสบการณ์ ความสำเร็จ และที่สำคัญคือข้อผิดพลาดของนักลงทุนระดับตำนาน การทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยการคิดวิเคราะห์ การไตร่ตรอง เชื่อมโยงข้อมูลไม่ใช่แค่อารมณ์ฉาบฉวย
อืม
มันจึงเป็นการฝึก System ทู ให้แข็งแกร่งขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่มั่นคงครับ
เหมือนเป็นการลงทุนในความรู้ระยะยาวแทนที่จะไปหมกมุ่นกับข้อมูลสั้น ๆ ที่ผันผวนค่ะ
ใช่เลยครับ สอดคล้องกับคำพูดอมตะของ Warren Buffett ที่ว่ายิ่งเรียนรู้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีรายได้มากเท่านั้น ซึ่งตัวบัฟเฟตเองกับคู่หูชาลีมังเกอร์ก็ขึ้นชื่อเรื่องเป็นนักอ่านตัวยง ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอ่านเพื่อเข้าใจโลกเข้าใจธุรกิจ การอ่านจึงเหมือนการสะสมเวลาในตลาด แต่เป็นการสะสมในมิติของความรู้และปัญญาครับ
การเปลี่ยนจากการใช้เวลาสัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีก่อนนอนไปดูกราฟ มาเป็นการอ่านหนังสือแทน มันเหมือนส่งสัญญาณอะไรบางอย่างให้สมองเราด้วยไหมคะ
เป็นสัญญาณที่ทรงพลังและชัดเจนมากครับ มันคือการบอกสมองเราว่า ฉันจะไม่ปล่อยให้ตัวเองถูกครอบงำด้วยความผันผวนระยะสั้นของราคา ซึ่งฉันควบคุมไม่ได้ แต่ฉันจะเลือกให้ความสำคัญกับการพัฒนาความเข้าใจหลักการ การเรียนรู้จากประสบการณ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ฉันควบคุมและสะสมได้
ผลลัพธ์ที่คาดหวังได้จากการเปลี่ยนนี้นอกจากเรื่องนอนหลับดีขึ้นมีอะไรอีกคะ
ผลลัพธ์สำคัญที่ตามมาคือ หนึ่ง. เราจะตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกสดชื่น สงบมากขึ้น สอง. System สอง ของเราจะพร้อมทำงานอย่างมีประสิทธิภาพทำให้รับมือข้อมูลข่าวสารระหว่างวันด้วยมุมมองที่มีเหตุผลมากขึ้น และ สาม. ซึ่งเป็นเป้าหมายหลัก คือเราจะตัดสินใจลงทุนโดยใช้กรอบคิดของนักลงทุน Investor ที่มองการไกลยึดมั่นหลักการ มากกว่าจะเป็นนักเทรด หรือนักเก็งกำไรที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความกลัว ความโลภ ความผันผวนระยะสั้น ๆ นะครับ
นี้เชื่อว่าหลายคนคงเริ่มเห็นด้วย แล้วก็อยากลองปรับดูบ้าง คำถามคือ แล้วจะเริ่มลงมือปรับนิสัยนี้ได้ยังไงบ้างคะ มีขั้นตอนที่จับต้องได้ไหมคะ
มีแน่นอนครับ เราเอาหลักการจาก Atomic Habits มาประยุกต์ใช้ได้เลย มี สอง ขั้นตอนหลักๆ ที่ทำตามได้ไม่ยากครับ
น่าสนใจค่ะ ขั้นตอนแรกคืออะไรคะ
ขั้นตอนแรกเรียกว่า การเพิ่มแรงเสียดทาน increase friction ครับ หลักการง่ายๆ คือทำให้การเข้าถึงนิสัยเดิมที่เราอยากเลิก ในที่นี้คือการเปิดแอปดูกราฟหรือแอปเทรด มันยากขึ้นกว่าเดิมแม้จะนิดหน่อยก็ตาม
ทำให้มันยากขึ้นนี่ทำยังไงได้บ้างคะ พอมีตัวอย่างไหม
ทำได้ง่ายกว่าที่คิดครับ เช่น ลองย้ายไอคอนแอปสตรีมมิ่งหรือแอปดูกราฟบนมือถือ ไปไว้หน้าสุดท้ายสุดเลย หรือเอาไปซ่อนรวมไว้ในโฟลเดอร์สักอันที่ต้องกดเข้าไปหลายทีกว่าจะเจอ
อ่าฮะ
แค่นี้ก็เป็นการเพิ่มแรงเสียดทานเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้เราแบบฉุกคิดก่อนจะกดเข้าไปดูอัตโนมัติเหมือนเคยแล้ว
หัวเราะเบาๆ นึกภาพออกเลยค่ะ คล้ายๆ กับเราพยายามเลิกกินขนม เลยต้องเอาไปเก็บไว้ตู้สูงๆ หรือหลังตู้เย็น ไม่ให้หยิบง่ายๆ ใช่ไหมคะ หลักการเดียวกันเลย
ใช่แล้วครับ หลักการเดียวกันเป๊ะๆเลย เป็นการสร้างอุปสรรคเล็ก ๆ ให้นิสัยเก่า ทีนี้พอเราสร้างแรงเสียดทานให้นิสัยเก่าแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ สอง ซึ่งสำคัญมาก
คือขั้นตอนอะไรคะ
ขั้นตอนที่ สอง คือการแทนที่ the replacement ครับ หลังจากทำให้นิสัยเดิมเข้าถึงยากขึ้นแล้ว increase friction เราต้องมีนิสัยใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาแทนที่ในช่วงเวลาและสถานการณ์เดิมทันที
ซึ่งในที่นี้ก็คือนิสัยการอ่านหนังสือเกี่ยวกับหลักการลงทุนหรือจิตวิทยา
ถูกต้องครับ ให้ลองเลือกหนังสือการลงทุนดีๆ สักเล่มที่เราสนใจ อาจจะเป็นเล่มคลาสสิกอย่าง The Psychology of Money ที่พูดเรื่องจิตวิทยากับเงินได้ดีมาก หรือ Thinking Fast and Slow ที่เราอ้างถึง หรือ One Up on Wall Street ของ Peter Lynch หรือจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับปรัชญา Stoicism ที่ช่วยเรื่องคุมอารมณ์ก็ได้ครับ
พอเลือกหนังสือได้แล้วต้องทำยังไงต่อคะ
นำหนังสือเล่มนั้นไปวางไว้ในจุดที่ง่ายต่อการเข้าถึงที่สุดตอนก่อนนอนครับ เช่น วางไว้ที่โต๊ะข้างเตียง หรือจุดที่เรามักจะวางมือถือประจำ อาจจะวางทับที่เดิมเลยก็ได้ นี่คือการใช้หลักออกแบบสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมนิสัยใหม่
แล้วพอถึงเวลานั้นจริง ๆ หรือเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกอยากหยิบมือถือมาดูกราฟ เราควรทำยังไงคะ
เมื่อเกิดความรู้สึกอยาก หรือเกิด impulse จะหยิบมือถือมาเช็คพอร์ต ให้ลองเปลี่ยนไปหยิบหนังสือเล่มนั้นขึ้นมาแทนครับ จุดสำคัญคือการเริ่มต้นนะ ไม่จำเป็นต้องตั้งเป้าใหญ่โตกดดันตัวเอง
แค่ไหนถึงจะเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีคะ ต้องอ่านกี่หน้า
ไม่จำเป็นต้องคิดว่าต้องอ่านเป็นบทบทหรือหลายสิบหน้าเลยครับ แค่ตั้งใจหยิบหนังสือขึ้นมา แล้วอ่านแค่หนึ่งหน้า หรือแม้กระทั่งแค่หนึ่งย่อหน้าสั้นๆ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมแล้ว
จริงเหรอคะ แค่นั้นเอง
ใช่ครับ เพราะเป้าหมายหลักตอนแรก ไม่ใช่การอ่านให้จบเร็วที่สุด แต่คือการฝึกฝนวินัยที่สำคัญมากๆในการลงทุน
วินัยในการทำอะไรคะ
คือวินัยในการเลือกที่จะโฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ครับ เราควบคุมราคาตลาดที่ผันผวนไม่ได้ แต่เราควบคุมการกระทำเราได้ ว่าจะเลือกรับข้อมูลแบบไหน จะเลือกใช้เวลาไปกับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจหรือไม่ การเปลี่ยนจากการดูกราฟ มาเป็นการหยิบหนังสืออ่าน แม้จะแค่หน้าเดียว มันคือการฝึกและตอกย้ำวินัยข้อนี้โดยตรง ทุกๆ คืนเลยครับ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ เป็นขั้นตอนที่ดูง่ายๆ แต่แฝงหลักการทางพฤติกรรมศาสตร์ที่ลึกซึ้ง แล้วก็ดูทำตามได้จริงด้วยนะคะ
ใช่ครับ และอย่าประเมินพลังของการเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ น้อย ๆ ต่ำไปนะครับ การปรับปรุงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในแต่ละวัน โดยเฉพาะช่วงสำคัญอย่างก่อนนอนเนี่ย สามารถสร้างความแตกต่างมหาศาลต่อความมั่นคงทางอารมณ์ และส่งผลต่อผลตอบแทนพอร์ตลงทุนระยะยาวได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
งั้นพอจะสรุปได้ว่า การปรับนิสัยก่อนนอนจากการหมกมุ่นกับราคาหุ้นรายวัน ซึ่งเราควบคุมไม่ได้ มาเป็นการใช้เวลาอ่านหนังสือ เพิ่มพูนความรู้ ความเข้าใจหลักการ จิตวิทยาการลงทุน ซึ่งเราควบคุมได้นั้น ไม่ใช่แค่ช่วยเรื่องนอนหลับ แต่ยังเป็นการสร้างเกราะป้องกันทางความคิดที่แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ฝึกให้เราตัดสินใจลงทุนโดยใช้เหตุผลนำอารมณ์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จระยะยาว
สรุปได้ตรงประเด็นที่สุดครับ มันคือกระบวนการสร้างความแข็งแกร่งจากข้างใน เพื่อให้เรายืนหยัดและรับมือกับความผันผวนภายนอกได้อย่างมั่นคง มีสติมากขึ้น
ยอดเยี่ยมมากค่ะ เป็นการพูดคุยที่ให้มุมมองแตกต่างและนำไปปรับใช้ได้จริง ก่อนจะจบกันวันนี้มีอะไรอยากฝากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดต่อยอดไหมคะ
ครับ อยากจะชวนให้ลองกลับไปสำรวจตัวเองดูครับว่า นอกจากพฤติกรรมก่อนนอนแล้วเนี่ย ยังมีนิสัยเล็กๆ อื่น ๆ ในชีวิตประจำวันเราอีกไหม ที่อาจจะกำลังส่งผลต่อการตัดสินใจด้านการเงิน หรือการลงทุนของเราโดยไม่รู้ตัวเลย เช่น การเสพข่าวการเงินจากแหล่งไหนประจำ การคุยเรื่องลงทุนกับคนรอบข้าง ส่งผลต่ออารมณ์เรายังไง แล้วเราสามารถนำหลักการออกแบบสิ่งแวดล้อม กับการแทนที่นิสัยที่คุยกันวันนี้ ไปปรับใช้เพื่อพัฒนาตัวเองในมิติอื่น ๆ ของชีวิต นอกเหนือจากการลงทุนได้อีกบ้างไหม บางทีการตระหนักรู้ถึงพฤติกรรมเล็ก ๆ เหล่านี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจและกระตุ้นให้เกิดการสำรวจตัวเองต่อไปจริง ๆ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกและมุมมองที่เป็นประโยชน์มากๆนะคะ
ยินดีเสมอครับ